สวัสดีครับ อะไรอาหาร อยู่ไหน
ไม่รู้
อยู่นี่
เออวางเองเราก็ยังมองหาอยู่ว่าเขาวางไว้ไหน เอานี้ที่ปลดใช่ไหม ของเราหรือของเขา
ของเรา
ทำสแตนเลสด้วย
ทำเอง
โอ้ ล้ำไปอีก
ทำขายที่นี่ด้วยมาฝากขายที่นี่ด้วยอยู่ในร้านนั่นแหละ
ล้ำไปอีก เท่าไหร่พอไหม
ช่างหนูครับ
มาบริจาคไปดิ เออนี่ไงเยี่ยแรกเต็มเลย
วันนี้มาตกปลานะครับ ปลาบึก อยู่ที่บ่อหมอเช้านะ เดี๋ยวเตรียมก่อนแป๊บหนึ่ง
หนูได้หยิบออกมายัง
อะไร
แต่ก็ ยังใช่ไหม
ยัง
อ่างั้นแสดงว่าพวก ก็ยังว่าอยู่วางอยู่แล้วมันทิ้งไปไหน
เดี๋ยวเตรียมเหยื่อก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเลย อยากปั๊ม ได้ไหมบ้าง ไม่เปลี่ยนก็ต้องกูได้นะ
โอ้โห เป็นชั่วโมงไปจะขึ้นถึง
หมูไปนู้นกัน
มันจะไม่รีบนะเหงื่อท่วมเลย
ให้อยากลองก่อน เอาดิ ลองก่อนได้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนให้ก็ได้
ลองขอปั๊ มอัตคี
นี่มาทั้งชุดทำงานเลยนะ มีคนยุอ่ะ
รู้นะว่าใคร รู้นะว่าใคร แล้วก็ปักที่วาง ไม่ขอดู
แล้วเราก็รอ
อ้าว โอ้ยชนะเล่นนี้ตีเสร็จต้องไปซื้อนม
มาแล้วนะครับหนึ่งไม้ ไม้แรก อยู่ไหนไม่รู้นะกล้องไม่น่าจะเห็นเอ็น โอ้ยฝั่งนู้นโอ้โห นู่นนะฝั่งนู้นมีคนนะ ไม่รู้เห็นปะสองคน เงียบเหงานิดนึงคนน้อย ของผมยังเงียบอยู่ รอต่อไปครับ
นุ่มนุ่ม
ไม้แรกเงียบเหงา ได้หอยมาหนึ่งตัว ผมน่าจะมาเย็นไปด้วยนะ นี่มันก็บ่าย 3กว่าแล้ว มาแล้วครับ วิ่งแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าต้องอย่างนั้นรถต้องก็ได้ใช้วินเข้ามาเลย หรือมาเนี่ยเราใช้วิน
นี่นะ
ถ้าพี่เดินมามันตรงนี้
เออ
ห่างกล้องอีก
เฮ้ยมานี่แล้ว เดี๋ยวยังไม่ต้องรีบถือใจเย็น โดนไหม ปลาสายตัวครับ บอกใคร
มันแทงยังไงเนี่ยก่อนพี่
มา
ให้ผมทำอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ให้ผมทำอะไร
อันนี้เนี่ยแทงส่วน ข้างหลังนั่นแหละแบบเมื่อกี้ท่า เอาปึ๊ด
เออ
ขอบคุณครับ ตัวแรกครับ
ไม่เกี่ยววะ
เอ้ย ไปอยู่มุมเดียวกันแล้ว
ใครจะไปก่อน
มาแล้วครับทีมงาน มาอีกหนึ่งตัว
เจอของจริง
อันนี้เข้าปากหรือเกี่ยวห่างครับ
ปากครับ
ปากครับ
มั้งนะ
มังนะ
ยอดน้ำด้วย
ร้อนนี้ นิ้วลาวไว้อะ
บรรยากาศยามเย็นนะครับ เป็นความสุขของนักตกปลานะ จะได้หรือไม่ได้มันก็สุขนะผมว่านะ แค่ให้ได้จับผมก็ว่ามีความสุขแล้วนั้นสำหรับนักตกปลา ได้ปลาหรือไม่ได้ปลาไม่ใช่ปัญหาครับ
เดี๋ยวหายท้อง
โอ้ชิวจัด นั่งงานอาการ ไม่ใช่ผม
อ่ะของผมเหมือนจะโดนแล้วนะเดี๋ยวดูก่อน
จับนะอย่าไปจับนะ
อ่ะไปก่อนไปก่อน ดูครับอยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ เอ้า
รู้เลย
ป๊อปตัวเดียวกันเปล่า
ยังเดียวกันปะเนี่ย เฮ้ยผมอยู่นู่น
เฮ้ยปลาอะไรเนี่ย
ปนิน
มันวิ่งไวเงี้ย เฮ้ยหนักอยู่แล้วมันวิ่งเข้าเลย
แหวน
โห
มันมาเล่นตรงนี้ เอาแล้ว
ว้าย นะลองปลดดูลองปลดดู ให้มันนิ่งก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบ
ไอ้กูจะบวมแล้วนะไอ้เหี้ย
ทำไมเบรกเรามันทรยศไปเนี่ยจืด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 
มาฝั่งนี้
ไอ้เหี้ย
นั่นแหละท่านั้นแหละ
ง่ายว่ะ ชอบ
อ๋อ ทีเดียวก็รู้แล้วไม่ต้องกดยังไง
ก่อนนะแม่งเป็นก้มลงไปเนี่ยกลัวแต่เขา ตีหัวผิว เคยโดนตีหัว
ทีแรกมองเหมือนจะตัวเล็กนะ
มันวิ่งเข้า
มองดูเหมือนไฟแว้นเลยนะ ลองเห็นไปฮะเจ็บ มันไม่แว้นอีท่าเนี่ย เล่นเครื่องเลยมันไม่แว้น ไปลองกระติบเบรกอัพดู ปลาลอยขึ้นมาข้างบนไปแล้วเนี่ย
คันหลายปีแล้ว คัน 7-8 ปีแล้ว
ของ ของเขายังดีโอ้ ทันนะไม่ใช่สายถ้าสายเราไม่เที่ยง
ไม่มีค่ายแล้วด้วยคันเนี้ย
ทันนะไม่ใช่ไอ้รุ่นแบบ ชักสี่ท่อนแล้วเมื่อไหร่ แล้วยังทันนะไอ้ชักสี่ท่อน มันได้ใช้เลย ไอเดียวหดลงมาเหลือตอกเดียวอะ แล้วมีพลาสติกยางหุ้มหัวหน่อยอย่างเงี้ย อันไหนยังใช้ได้ใช้นะ เขาเรียกเบ็ดตลาดนัดนะ
โอ้ยอมเพอะ
เราผู้ชนะแล้ว เราไม่เปิดเบรกเลยเมื่อกี้เนี้ยมีมาให้
หมดแรงแล้ว
คนนะ
คน
ชอบสิ เบิร์นยางอ่ะ อยากให้กล้องหันลงไปเห็นจังเลยตอนเบิร์นยางเนี่ย
มาแล้ว
เลอะนะ
เดี๋ยวได้มา ถ้ามันลึกก็ไม่ได้
ไม่ได้ไป เหมือนเดิมด้วย
ลึกไหม เฮ้ยได้ปลดได้
ไม่รู้
เดี๋ยวโชว์กล้องทิ้งไอ้ตัวขนาดนี้
ติดปากบ้าง
ขอบคุณครับ
ไอ้ตกแบบเผาผมตกไม่ได้ตกไม่เป็น ตกน้ำแรงตกไม่ได้ อ๋อตัวใหญ่ๆมันอยู่นิ่งๆหมดนะ กุ้งใหญ่มันไม่ได้อยู่น้ำแรง
ว่าที่มันตัวคุณโพสมันก็ไม่เห็นไม่เห็นได้เลย
กุ้งไม่ใหญ่ คือ อะไรวะ
ออม แรงดีจริง
ได้เหงื่อ พอขาล่างนี่พาได้เหงื่อเลย มันเคยตายหมดเลย ลอก กระเดาฝ่ายเด็ก
ไปล้างได้เถอะ
สมควรแล้ว พี่นุ ว่างไหม พวกแคมปัสพวกกระบองเพชรอะ เล็กๆอะ
อ่า
นะประเภทนั้น แต่นี่มันจะใหญ่กว่า
มาแล้วครับตัวที่สี่ <laughs> มีเสียงมีเสียง
เนี่ยชอบลอกดังๆอ่ะเพราะอย่างเงี้ย เงาๆก็แกล้งกันเองได้อ่ะ
อือหือ เอาละคันเราไปไหนแล้วเนี่ย
อย่าลืมตัดออกนะ
เอ้ย ปลามันแรงดีหรือเราแก่ นะ
ปีนี้ไม่ใช่เลขสี่แล้วเลิกหนูเนี่ย ปียัง
เฮ้ โชว์ตัวแล้วโชว์ตัวแล้วโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย เอ้ย ปลาบึก
ไปอีกทีไป อย่าไปจริงเว้ย ไม่ถึง ไม่โดน
ขอบคุณครับ พอ เหนื่อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ทริปหน้ามีอะไรไปที่ไหนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
นอน